สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับพี่หมอมาศสวัสดีครับโอ้ยเสียงดีเนาะเสียงเพราะสนอหูมากแน่นอนครับเรามีเรื่องราวนำเสนอแต่สิ่งดีๆอย่างนี้ยนะครับให้ผู้ชมทางบ้านกลับนำไปที่เรียกว่าปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตทำให้เป็นคนที่ดูดีจากภายในสู่ภายนอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับอืม อืม ใช่ อืมใช่
วันนี้เราก็จะมีเรื่องราวเรื่องของอาหารการบริโภค
อืม
อาหารบางชนิดเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่ดีนะครับแล้วมันก็ช่วยให้สำหรับคนที่อยากจะควบคุมน้ำหนักได้ดีด้วย
อืม เออ
เพราะว่าถ้าเกิดเราอ้วนมากขึ้นไปกว่านี้ไขมันสะสมก็เป็นที่เก็บสารพิษคือ toxic
เออ
นะครับวันนี้เราก็เลยจะคุยว่าอาหารเร่งอิ่ม
อืม
นะครับอาหารเร่งอิ่มคืออาหารอะไรพี่หมอ
เออวันนี้ซีรีส์ทั้งหมดจะเป็นเกี่ยวกับภาวะน้ำหนักเกินเลยนะซึ่งภาวะน้ำหนักเกินนอกจากเราแก้จากภายในนะ
อยากรู้ ครับ
ภายในก็คือเรื่องของไทรอยด์ต่ำแฝงแพ้อาหารแฝงที่เราคุ้นเคยกันอยู่ประจำแล้วเนี่ย
เรื่องฮอร์โมนนะเรื่องความผิดปกติความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
เออวันนี้จะเป็นเรื่องราวที่ทุกคนถ้าเกิดใครไม่เป็นก็ต้องมานั่งแก้ที่ต้นเหตุละ
คือไปปรับพฤติกรรมได้
การกิน การออกกำลัง
ครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมีว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้มีเครื่องมืออะไรที่จะทำให้ firm ให้กระชับโดยที่ไม่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว
บางคนไม่อยากที่จะชงฉีดไม่อยากจะอะไรเนาะ
ได้เลยเดี๋ยวไป
ไม่อยากจะดูด
ดูกันวันนี้ทั้งวันเลยนะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับนะเอามาเรื่องการกินก่อนหลายๆคนนี่นะครับนะ
ครับ ครับ
คนที่อยากผอมเนี่ยนะมักจะถามคำถามแรกเลย
กินอะไรแล้วผอม
เออทำไมผอมกินอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
นะกินไปทำอะไรมาผอมกินอะไรผอมนะคนที่น้ำหนักเกินเนี่ยมักจะชอบหาอะไรกิน
โอ้โหหาทุกอย่าง
วันนี้จะนำเสนอเรื่องของอาหารอะไรที่กินเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายรู้สึกอิ่มได้เร็วโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งยา
อืม
นะครับวันนี้เรารวบรวม 10 อันดับอาหารที่ทำให้เราเกิดความอิ่ม
อืม
นะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า appetite suppressant appetite แปลว่าความอยากอาหาร
ครับ
suppress แปลว่าไปกดนะดังนั้นอาหารพวกนี้เนี่ยนอกจากกินเข้าไปแล้วทำให้เรารู้สึกอิ่มแล้วเนี่ยมันยังไปกดความ
อืม อืม
หิว นะครับนะ
ให้หิวน้อยลง
ใช่ทำให้เราไม่รู้สึกว่า ไม่รู้สึกอยากกินนะ appetite แปลว่าความอยากอาหารนะกดความอยากอาหารเรามาดูกันว่าอาหารเหล่านั้นอะไรบ้างเราไปเริ่มต้นที่อันดับ10ก่อนดีกว่านะอันดับ 10ได้แก่
ครับ อืม
Apple
Apple
Apple นี่นะครับนะเขามีคำสุภาษิตกล่าวไว้ว่า
อืม
แอปเปิล1ลูกต่อวัน
อืม
นะก็จะทำให้คุณห่างไกลจากหมอได้มากยิ่งขึ้นนะเพราะอะไรเพราะว่าแอปเปิลเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะมากแค่กินแอปเปิลวันหนึ่งลูกนะครับนะหนึ่งเขาบอกว่าแอปเปิลเนี่ยนะมี1ลูกเนี่ยนะให้ใยอาหารได้ถึง5กรัม
อืม
เขาบอกว่าคนเราต้องการใยอาหารวันหนึ่งประมาณ 20-30 กรัมนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยกินแอปเปิลประมาณ6ลูกแต่เราแค่1ลูกก่อน
อืม
นะแค่1ลูก1ลูกได้ตั้ง5กรัมได้ใยอาหารเยอะมากโดยที่ไม่รู้สึกหนักท้องหรือไม่รู้สึก
อืม ครับ
อึดอัดท้องเลยนะครับนะแล้วก็ทำให้มันอิ่มอยู่ได้นานนะครับนะแล้วตัวมันเนี่ย
อืม อืม
เปลี่ยนเป็นระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่อนข้างน้อยทำให้ไปรบกวนสมดุลการอักเสบของร่างกายหรือกระตุ้นการอ้วนเนี่ยได้น้อย
อืม อืม แอปเปิลเขียวนะดี
แอปเปิลเขียวยิ่งดีใหญ่เลยนะแล้วเวลากินให้กินทั้งเปลือกจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดดี
ครับ อืม ครับ
ซึ่งควรมีติดเอาบ้านเอาไว้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะ
อืม ใส่ตู้เย็นไว้เลย
ตู้เย็นขนมคุกกี้ช็อกโกแลตเค้กเคิร์กกวาดเอาให้หมดเอาแอปเปิลไปใส่แทน
กวาดออกให้หมด ใช่
นะครับนะเป็นวิธีที่ดีและปลอดภัยที่สุดจะได้ไม่เผลอนะอันดับ
ฮะ
9 flaxseed flaxseed เนี่ย ภาษาไทยเขาเรียกเมล็ดปลาป่านนะบ้านเราไม่ค่อยกินกันเนาะ
อืม
นะซึ่งไอ้เจ้า flaxseed เนี่ยจริงๆแล้วเขามีประโยชน์คือตัวมันเอามาสกัดเป็นน้ำมันเรียกว่า flaxseed oil จะมีน้ำมันในกลุ่มโอเมก้า3นะสำหรับในคนที่
อืม
ต้องการโอเมก้า3จากน้ำมันปลาแต่ตัวเองแพ้ปลาหรือแพ้ปลาทะเลบางทีกินแล้วก็ไม่ได้
อืม flaxseed
ก็อาจจะใช้โอเมก้า3จากพืชในพืชก็มีโอเมก้า3นะไม่ใช่จากปลาทะเลอย่างเดียวนะ
อ่า เอฟ flaxseed oil นี่มันมีขายตามท้องตลาดใช่ไหมพี่หมอ
เมืองไทยไม่ค่อยเห็นนะเมืองนอกมี
โอเค
เป็นอาหารเสริมที่หนึ่งซึ่งมีอุดมไปด้วยโอเมก้า3นะครับนะแต่
อืม
flaxseed ในที่นี้ที่ทำให้อิ่มเนี่ยเราไม่ได้ไปกินในน้ำมัน flaxseed แต่เรากินตัวเมล็ดป่านเลยนะครับนะ
อืม
อันดับ8เพิ่งเห็นข้อดี นะพูดมาตั้งเยอะแยะมากมายไม่เคยมีข้อดีเลยสักอย่างหนึ่งแต่เขาบอกว่าใช่กาแฟเนี่ยนะ มันทำให้เกิดความรู้สึกอิ่มได้นะครับบางทีเนี่ยไอ้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักนี้เขาจะใส่กาแฟไง
อืม
นะครับนะซึ่งไอ้ตัวกาแฟที่รู้สึกดีนะเขาจะไปผสมในโลชั่นอ่ะแล้วใช้นวดนวดนวดใช้ลด
ให้มัน burn
เซลลูไลท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วบางทีก็ทำให้รู้สึกตื่นตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับในตอนเช้าอะไรพวกนี้นะแต่
เออ alert
แล้วก็ ไปกระตุ้นสมองส่วนกลางอะไรพวกนี้เป็นต้นแล้วก็ไปกดศูนย์หิว นะนี่คือประโยชน์ของกาแฟที่
มีส่วน
เท่าที่จะหามาได้
มีส่วนมีความเป็นไปได้สูง
นะ แต่ถ้าเลือกได้ไม่เอาดีกว่านะเมื่อกี้แอปเปิลโอเคใช่ไหมเมล็ดป่านไม่ค่อยคุ้นกาแฟอย่าดีกว่านะถึงแม้มันจะกดศูนย์อิ่ม
อืม อืม ครับ
มีวิธีอื่นตั้งเยอะไปดูข้อ 7 ดีกว่าข้อ 7 น่าสนใจง่ายที่สุดน้ำนะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยร่างกายเราขาดน้ำนะพอร่างกายเราขาดน้ำปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยหิวแล้วก็พานไปกินนู่นนี่นั่น
ครับ อืม อืม อืม
ก็เลยทำให้เกิดความอ้วน
ครับ
นะดังนั้นถ้าเราเนี่ยนะครับนะดื่มน้ำให้เพียงพออยู่ตลอดเวลา
อืม
มันก็จะไป สั่งสมองนะให้ รู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยง่ายและไม่รู้สึกหิวตามมานะ
อืม alert หน่อย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดื่มน้ำให้มากเพียงพอในแต่ละวันจะได้ไม่ไปกินนู่นกินจุบกินจิบกินอะไรมากมาย
ครับ
นะ อันดับต่อมา
อืม
อันดับที่6ฮูเดีย
กระบองเพชรเหรอ
ฮูเดียคือกระบองเพชรนะเขาบอกว่ากระบองเพชรเนี่ยนะมันเป็นอาหารของชาวแอฟริกันนะซึ่งเชื่อว่าใช้ควบคุมความหิวได้
อืม อืม อืม
รู้ไหมว่าเขาใช้ทำอะไร แอฟริกาสมัยก่อนมันแห้งแล้งมีแต่ทะเลทรายใช่ไหมมันก็ต้องออกไปล่าสัตว์นะไกลๆแล้วบางทีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้เนื้อสัตว์หรือเปล่าบางทีไปเนี่ยนะก็ไม่ได้เนื้อสัตว์กลับมา
อืม อืม ครับ
ก็หิวไง
อืม
ก็ต้องกลับมาก่อนก็ปรากฏว่าไปแล้วก็ฟาวเสียเวลา
อืม อืม
ชาวแอฟริกันก็เรียนรู้ว่าไอ้เจ้ากระบองเพชรที่อยู่ในทะเลทรายแถวบ้านตัวเองเนี่ยนะมันมีฤทธิ์ดีมากเลยคือเขาก็พกใส่กระเป๋าไว้
อืม อืม
แล้วใช้บริโภค
หิวก็มาดูด
เออ
เฮ้ยเคี้ยวสิ
มันลดความ ไม่รู้อะไม่รู้เขาทำยังไงก็ไม่รู้นะมันลดความอยากอาหาร
<laughs> เออ
ทำให้เจ้าตัวเนี่ยออกล่าสัตว์ได้ระยะเวลายาวนานขึ้น
เออเอาสิเอาสิ
ทนอยู่ได้นานขึ้น อันดับ5ซุปไก่ใส่ผัก ฟังดูเหมือนอาหารแคลอรี่สูงนะแต่เขาบอกว่า
อืม
อาหารที่มีโปรตีนนะมีโปรตีนเนี่ยมันจะไปลดความอยากได้เวลาเราหิวเราอยากกินอะไรเนี่ยบางทีเราชอบไปกินอะไรเราชอบกินอาหาร
ครับ อืม
ขยะ
อืมจังฟู้ด
junk food ซึ่งมีแต่แป้งมีแต่น้ำตาลกาแฟขนมเค้กคุกกี้ไอศครีมมีแต่น้ำตาลบางทีร่างกายเรามันต้องการโปรตีน
อืม ทอดอีกนะ เออ อืม
แต่เราดันกินน้ำตาลเข้าไปมันก็ไม่พอมันก็หิวอีกกินแล้วก็หิวบ่อยหิวบ่อยบางทีเจ้าตัวรู้สึกว่าทำไมฉันกินแล้วไม่รู้จักอิ่มสักทีนึงเพราะบางทีมันยังไม่ได้อาหารอย่างที่เราต้องการไงมันก็เลยหิวอยู่เรื่อยๆเขาบอกว่า1ซุปพวกนี้เนี่ยมันมีแคลอรี่ต่ำนะครับแล้วมันมีผักนะมันก็
อืม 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 กระเพาะข้างล่าง เออ อืม
ช่วยในการ ทำให้รู้สึกอิ่มตื้นได้เร็วขึ้นรวมถึงโปรตีนที่อยู่ในตัวซุปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีกลางค่ำกลางคืนก็อาจจะกินพวกซุปอย่างนี้เตรียมไว้ก็ได้นะครับนะ
ครับ อืม
อาละอันดับ4วาซาบิโอ้
โอ้โหอันนี้พอกินปุ๊บปรี๊ดขึ้นสมองเลย
เขาบอกว่าอาหารรสชาติเผ็ดจัดจ้านเนี่ยนะจะช่วยกดความอยากนะอาหารไทยไงถึงมีพริกมีเพิกอะไรเงี้ยนะ
เออ ครับ อืม
ซึ่ง บางทีซูชิเนี่ยคนที่ไม่เคยกินลองฝึกดูนะ
อ่า
ในปลาดิบเนี่ยเขาจะให้มาเนี่ยเอาปาดนิดๆไปใส่บางๆอย่าใส่เยอะ
บางทีมันลืมไง
เพราะว่าไอ้ที่เข็ดกันคือไปใส่เยอะแล้วมันขึ้นสมองขึ้นตานั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเอาปาดบางๆให้พอแบบว่า
เออ น้ำตาไหล หอมปากหอมคอ
เลี่ยๆหน่อยแล้วก็คว่ำมันลงไปกับข้าวแล้วก็เคี้ยวช้าๆนะพอเนื้อมันมีไอ้นี่ออกมาจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดนิดหน่อยมันเพิ่มรสชาติได้ดีนะ
เออ เคี้ยวหมากเหรอ เออ อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคนบางคนทานวาซาบิไม่เป็นนะแต่ถ้าเกิดทานเป็นเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์เยอะมากนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราพบว่าไอ้เจ้าตัววาซาบินอกจากจะช่วยลดความอิ่มความหิวแล้วนี่นะ
อืม
มันยังช่วยปกป้องเซลล์มะเร็งแล้วก็ต่อต้านการอักเสบของร่างกายด้วย
โอ้เหรอเอ้ยคนเกาหลีก็ดีสิเนาะ
เห็นไหม คนญี่ปุ่น
โอ้ยญี่ปุ่นเนาะก็ดีอะสิเนาะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาหารธรรมชาติมันมีประโยชน์ของมันอยู่แล้วนะอันดับ3
เออ
oatmeal
โอ้อันนี้ก็
oatmeal คือข้าวโอ๊ต
อืม
นะข้าวโอ๊ตนี่นะเดี๋ยวนี้เขามีง่ายๆนะเอามาผสมน้ำเหมือนโจ๊กเละๆเหมือนโจ๊กเด็กเลยนะใส่ซอสแม็กกี้หน่อยนึงโอ้
เป็นผงเลย อืม
กินแทนอาหารเช้าได้เลย
มีพี่หมอกินได้คนเดียว
เขาบอกว่าเจ้าตัว oatmeal เนี่ยมันมีใยอาหารเยอะมากซึ่ง
อืม
บางทีเรากินข้าวต้มหรือโจ๊กนะมันยังเป็นแบบใยอาหารมันน้อยเพราะมันผ่านการขัดสีใช่ไหมนะครับต้องเป็นข้าวกล้องจะดีกว่าไอ้ตัวข้าวโอ๊ตเนี่ยตัวมันเนี่ยมันมีใยอาหารอยู่ในตัวแป้งของมันเลย
พวกคนที่แพ้ข้าวนะ
ใช่แล้วตัวน้ำตาลมันก็เลยต่ำนะมันก็ค่อนข้างดีนะครับนะซึ่งมันจะไม่ทำให้น้ำตาลมันขึ้นสูงแล้วตกลงเร็วใช่ไหมครับแล้วบางทีเขาบอกอาจจะใส่
ครับ อืม
cinnamon นะ cinnamon คืออบเชยนะครับนะซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้รสชาติหวานของมันเนี่ยมีกลิ่นหวานหอมโดยเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่อันตรายต่อร่างกายมากเท่าไหร่นักนะครับอันดับที่2 ปลาแซลมอน
อืม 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 อืมอืม
ปลาแซลมอนเขาบอกว่าปลาแซลมอนนี่นะครับนะมันจะช่วยลดความอยากของเราได้เนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยมีโปรตีน
อื
อย่างเช่นที่บอกว่าบางทีเนี่ยร่างกายเราต้องการโปรตีนแต่เราดันไปกินคาร์โบไฮเดรตนะอาหารที่มีกลุ่มโปรตีนสูงเนี่ย
ม ครับ
จะค่อนข้างดีนะนอกจากช่วยกระตุ้นฮอร์โมนที่ดีๆหลายๆตัวแล้วเนี่ยมันก็ยังไปช่วยลดความอยากอาหารนะทำให้เราไม่ต้องไปกินพวกแป้งพวกน้ำตาลเยอะ
อืม ครับ
แล้วมันยังมีไขมันที่มีประโยชน์คือกลุ่มโอเมก้า
อืม
3 ซึ่งลดการอักเสบของร่างกายด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ปลาแซลมอนเนี่ยเรียกว่าถ้าเนื้อสัตว์เนี่ยถ้าจะกินโปรตีนปลาแซลมอนน่าจะเป็นตัวที่เป็นคำตอบที่สุดเนื่องจากว่าได้ทั้งโปรตีนที่มีประโยชน์รวมไปถึงกรดไขมันที่มีประโยชน์เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเนื้อสัตว์อื่นๆบางทีมันไม่มีกรดไขมัน
อืม ครับ อืม
ที่จำเป็นแบบนี้นะครับนะอันดับสุดท้าย
อืม
อัลมอนด์
เมล็ด อืม
เมล็ดอะไรเม็ดอัลมอนด์
ก็เม็ดอัลมอนด์
เมล็ดอัลมอนด์เนี่ยนะเขาบอกว่ามันมีประโยชน์นะมีโปรตีนนะอัลมอนด์เนี่ยถั่วเนี่ยมีโปรตีนแล้วมีกรดไขมันที่มีประโยชน์มีโอเมก้า3โอเมก้า6นะซึ่งโอเมก้า3ไม่มีโอเมก้า6นะครับนะซึ่งตัวนี้นี่นะครับนะเราพบว่ามันจะมีฤทธิ์ในการที่จะช่วยให้อิ่ม
อืม ครับ
ได้แต่ว่าต้องกินก่อนสักครึ่งถึง1ชั่วโมงนะมันออกฤทธิ์ช้าไม่ได้กินหิวก็กินใหญ่เลยปรากฏว่ายิ่งมันยังไม่ออกฤทธิ์อะนะครับนะดังนั้นแล้วเนี่ยอัลมอนด์เนี่ยน่าจะเป็นอะไรรู้ไหม
อืม
เป็น snack ระหว่างวัน
โอ้ดีเนาะ
ระหว่างวันหิวเหอแทนที่จะเป็นคุกกี้เปลี่ยนใหม่เลยอัลมอนด์คั่วอบใส่เกลือนิดหน่อยไม่มีน้ำตาลเลยกินไปเรื่อยๆนะแล้วก็ค่อยๆกินทีละเม็ดทีละเม็ดให้มันออกฤทธิ์เนี่ยครึ่งชั่วโมง
อืม อืม บางคนกระป๋องหนึ่งเล่นกินหมดทีเดียว
จะได้ อย่ากินก่อนมื้ออาหารแล้วกันเดี๋ยวทำให้มื้ออาหารเรากินไม่ได้นะแต่ถ้าระหว่างมื้ออาหารก็
เออ ครับ
หิวก็เริ่มรู้สึกหน่อยๆก็หรือว่า
ก็สักเม็ดสองเม็ด
ใช่นะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ช่วยได้เอาละ10
แต่ก็ไม่พอหรอก อ่ะ
อันดับนะท่านผู้ชมก็เอาไปใช้กันละกัน
อืม อาหารเร่งอิ่มนะผู้ชม
อืม
ทางบ้านครับ10อย่างคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะทานแบบไหน
อืม
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้จะไปเบรกก่อนนะช่วงหน้าเราพาไปเอ็กซ์ไซส์ไปออกกำลังกายกันนิดนึงจะได้ฟิตปังนะให้กล้ามเนื้อเกิดขึ้น
อืม กินเสร็จปุ๊บก็ต้องไปออกกำลัง
เฮ้ยแต่ต้องมีช่วงว่างเว้นก่อนนิดนึง
ใช่
นะผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวเราไปเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเอ็กซ์ไซส์กันดีกว่าครับว่าเอ็กซ์ไซส์แบบไหนนะให้สอดคล้องกับ anti aging นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ